ส่อคดีพลิก ลิซ่าโดนดราม่าถล่มแค่ในไทย ต้นสังกัดเคลื่อนไหวแล้ว จากกรณีดราม่าลิซ่า ลลิษา มโนบาล ไอดอลสาวชาวไทยแห่งวง Blackpink ได้รับบทบาท mentor ในรายการ You With You Season 3 และได้พูดถึงเหลียง เซินผู้เข้าแข่งขันในเรื่องรูปลักษณ์จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จากนั้นในเวลาต่อมาเหลียง เซินก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องผมของเขาทั้งน้ำตาว่าที่จริงแล้วเส้นผมของเขานั้นมีปัญหา เขาสวมหมวกมาตลอด 3 ปีนับตั้งแต่มีปัญหานี้เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเขาอยากโกน แต่เพราะความปรารถนาในชัยชนะก่อนหน้านี้มันแรงกล้ามาก จนผมร่วงหมด เมื่อผมงอกขึ้นมาใหม่ มันกลับกลายเป็นสีขาว ทำให้เขาต้องโกนผมตลอดเพราะไม่อยากเห็นมัน นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงไม่มีเส้นผมในวันนี้ แต่ก่อนจะกลายมาเป็นดราม่า มีชาวเน็ตต่างออกมาเรียกร้องให้ลิซ่าออกมาขอโทษเหลียง เซิน เพราะคำพูดของเธอเหมือนกับบูลลี่เรื่องรูปลักษณ์ สนุกขำขันกับสิ่งที่คนอื่นไม่ขำหรือเปล่า จนเกิดแฮชแท็ก ลิซ่า apologize to เหลียง เซิน ส่วนทางด้านแฟนคลับของสาวลิซ่าก็ได้ออกมาตอบโต้กลับว่าลิซ่าเพียงแค่หยอกล้อเล่น ทั้งนี้คำพูดบางคำมีการถูกบิดเบือนจนคนเข้าใจผิด เพราะลิซ่าถามถึงเรื่องการเมคอัพ ไม่ได้พูดถึงเรื่องหัวโล้นแต่อย่างใด แถมลิซ่ายังเอ็นดูเหลียง เซินมาโดยตลอด ทุกคนในรายการจะรู้ดี ทั้งนี้ค้นพบว่า #Lisa apologize to เหลียง เซิน จะติดเทรนด์แค่ในประเทศไทยเท่านั้น เพราะหลายประเทศทั่วโลกต่างพร้อมใจร่วมส่งกำลังใจให้กับสาวลิซ่า พร้อมติด #We Stand by you Lisa กระจายในหลายประเทศทั่วโลก ทั้งนี้มีการรายงานว่าทางต้นสังกัดของทางรายการและทาง YG จะดำเนินการเอาผิดคนปล่อยข่าวออกมาให้คนเข้าใจผิด จนกลายเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตอีกด้วย